วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ion ติดดอแล้วก็ข้างหลังนะครับคือ e-tron ตุ้ยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ เมื่อก่อนนะ e-tron มันมี 8เอ้ย95 กิโลวัตต์อแบตเตอรี่ ตอนนี้เขาเพิ่ม 20%ให้มันเป็น 114 กิโลวัตต์ hour <laughs> แต่ว่าเขาไม่ได้แค่นั้นนะ เขาก็ทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยลงนะ aerodynamics ดีขึ้นนะครับ ผมมีวิดีโออันหนึ่งนะอันเก่าที่ผมเล่นเอาเทปมาปิด Audi Rings นะครับ เมื่อก่อนมันเป็นแบบมันเข้าไปอย่างนี้ ตอนนี้นี่มันเป็น smooth plastic อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้มันคงจะทำให้มัน aerodynamic ดีขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วก็มันก็ยังมี fake grill แต่ว่ารู้สึกอันนี้มัน smooth กว่าอันเก่านะครับ นอกจากนั้นมันก็จะคล้ายอันเก่านะครับ แต่ว่า เมื่อก่อนนะ e-tron ตุ้ยที่มันเป็นสี่เหลี่ยมนั่นนะdrag coefficient เป็น 0.28 นะครับอันนี้เนี่ย e-tron ตุ้ยมานะคันหนึ่ง แต่ว่า หลังจากรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็น 0.27 อันนี้เป็น Sportback Sportback นี่เมื่อก่อนเป็น 0.26 ตอนนี้เป็น 0.24 แล้วก็ผมก็เน้นว่าถ้ามันมี virtual mirror มันจะทำให้มันดีขึ้นอีก 0.01 ก็กลายเป็น 0.23 มั้งไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าแปลว่าตอนนี้นะครับ aerodynamics ของ e-tron มันดีกว่าหรือว่าเท่ากับ Tesla นะครับ แต่ว่า drivetrain efficiency มันอาจจะไม่ดีเท่ากันนะครับ แล้วก็เนี่ยยาง แต่ว่าอันนี้เราไม่มีNokian Hakkapeliitta R5 นะ มันเป็น Pirelli Ice อะไรเนี่ย Ice Zero มันอาจจะไม่เก็บเสียงดีเท่า Hakkapeliitta ข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยดูภายในนะ ภายในนี่ก็เหมือนเดิม ผมก็เคยรีวิว e-tron ตุ้ยมาก่อนนะครับ ก็มีจอมีอะไรข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหน้านี้ก็เหมือนกัน นะครับ วูชภายใน ฮะก็ดูดีนะ แล้วก็เนี่ย Q8 Sportback e-tron Quattro ฮะโอเค ลองหน้านี่หน่อย แล้วตอนนี้นะ เราใช้ Car Scanner ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่มีทุกอย่างที่มันโชว์ มันไม่โชว์ kilowatt input output แต่มันก็โชว์ battery percent มันโชว์ว่า battery energy มันเหลือเท่าไหร่ แต่ว่านี้ผมก็งงหน่อยเพราะว่าตามสเปคมันจะเป็นร้อย เท่าไหร่นะ106หรือว่า107 kilowatt hour net capacity นะ แต่ว่าตอนเราชาร์จถึง 100%มัน report แค่ประมาณ 97 kilowatt hour ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันหายไป 10 กิโลวัตต์ hour หรือลองเราจะ test ดูนะ ผมได้ขับมาที่นี่เริ่ม test แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช็คดูว่ามันจะใช้ไฟฟ้าเยอะแค่ไหน e-tron ตุ้ยเนี่ยนะครับ มันกินไฟฟ้าเยอะมาก แล้วตอนนี้นะเราอยากจะรู้ว่ามันดีขึ้นไหมหรือว่าเหมือนเดิม <laughs> อากาศก็ไม่ได้ดีมากนะฝนหิมะตกนิดหน่อยแต่ว่าช่างมันมันก็เป็นอย่างเงี้ยเราเลือกไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเราจะให้ test นี่มัน real world มากสุดนะครับ เราจะต้องแช่เลนซ้ายนะครับ นั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราจะเปลี่ยนเลนนะ เราก็ต้องอย่าใช้ไฟเลี้ยวถ้าเราขับเหมือน Audi Driver เราต้องห้ามใช้ไฟเลี้ยวนะครับ นั่นน่ะ มันจะได้ test มันจะได้ real world มากสุดนะครับ <laughs> แล้วก็เนี่ยเห็นกระจกไหมอ่ะ ตอนนี้ผมว่าไม่ชินเลยนะเพราะปกติผมจะดูกระจก ผมจะส่องที่นี่ เอ้ยไม่มีกระจกต้องลงไปที่นี่หน่อย เหมือนกันฝั่งนี้ก็งงใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยจะส่องที่นี่ เอ้ยไม่มีกระจกมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ <laughs> แล้วก็ผมก็ได้ยินว่ามันมีปัญหาหลายคนมันมีปัญหาตอนฝนตก หรือว่าอะไรไม่รู้มันมี condensation มีอะไรมาบล็อก กระจกหรือว่ากล้องแล้วก็ไม่เห็นชัดเจนนั่นแหะผมว่ากระจกธรรมดามันก็ work ดีนะทำไมจะต้องทำอย่างนี้อ่ะใช่ไหมมันมีวิธีอื่นน่าจะทำให้รถมันประหยัดไฟฟ้าก็ดูเทสลาสินะครับแต่ว่าเหมือนกันอันนี้นี่ก็ มันยกนะมันยก wheel กับไม่มีสต็อกนะก็ ยุ่งยากว่าน่าจะมีเหมือนกันเนี่ยนะกับอันนี้อ่ะมันกระจกธรรมดาน่ะ work ดีนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ต้องขับ 124 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ 124นะ ไม่น่าคนที่มันขับ e-tron มันขับจ้าขนาดเลยนะครับนั่นนะที่นอร์เวย์นี่นะ e-tron นี่นะช้ามากเลยนะ ส่วนใหญ่บางทีก็ e-tron จะขับช้าๆ ข้างหลังรถบรรทุกนะ ที่ซูเปอร์ไฮเวย์ที่ 110 limit นะครับ <laughs> โอ้โหวันนี้นี่ไม่มีลมเลย โอ้อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ดีสำหรับ e-tron นะ ถ้ามันไม่มีลมนะครับ แต่ว่ามันมีหิมะตกนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะหรอก มันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะขับไปอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็จะ U-turn นะครับที่ Strandlykkja อีกไม่ไกลนะครับ มันจะเป็น 66 กิโลเมตรนะดูเอ้ยเอ้ยผมใช้ ไฟเลี้ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยตีตีตีมือเลย Shame on you, shame on you. โอเค เราต้องหักไปที่ไฟฟ้าที่มันใช้ไฟเลี้ยวนะ ต้องหักไปนิดหน่อยนะใช่ <laughs> อ๋อ ที่นี่มิวสมันนิ่งแล้วนะ เนี่ย อ๋อ ดี โอเค แล้วก็ที่นี่ก็ถนนแห้งด้วยนะ ผมก็คงจะนับ test นี้มันเป็นถนนแห้ง เพราะว่าส่วนใหญ่มันถนนแห้ง แล้วที่มันเปียกมันก็ไม่ได้เปียกมาก เปียกนิดหน่อยนะครับ ตอนแรกเรากะว่าจะยูเทิร์นก่อนที่นี่นะ แต่ว่าเราจะขับไปอีกนิดหน่อย ไปที่เอสปอร์นี่นะข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ค่อยยูเทิร์นนะ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่า คันนี้มันไม่ได้เก็บเสียงดีมากนะ ถ้าเทียบกับคันอื่น โอเค แบบ 4 ปีก่อนนี้ตอน e-tron ตุ้ยออกมานะ มันก็เป็นรถที่มันเก็บเสียงได้ดีสุดนะครับ เงียบสุด เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยมีรถไฟฟ้าอื่น แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็มี EQS แล้วก็มีรถจีนนะครับ มาเนี่ยฮงชีแล้วก็ที่เพิ่งจะ test นั่นนะ ET7 นะครับ เงียบมากเลยนะ เงียบสุดๆแล้วนะ เงียบกว่าคันนี้เลยนะครับประมาณนั้นเลยอะ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่า Audi เขาก็ไม่ได้ ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะกับอันนี้มันก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนั้นนะผมก็เห็นว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนอะไรนะ ก็แค่ เอาแบตเตอรี่ใหญ่ใส่แค่นั้นนะถ้าเป็นเทสลานี่นะภายใน 4 ปีนี้ เปลี่ยนอะไรเยอะมากอัปเกรดอะไรแบบสารพัดเลย อันนี้นี่รู้สึกเหมือนกับว่าเออถ้าเราไม่รู้ว่าแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นก็คงจะรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมนะ <laughs> ประมาณนั้นนะ นั่นนะก็ ไม่รู้อ่ะ ยังไงดีอ่ะถ้าอย่างนั้นนี่ e-tron นี่มันมีความหมายอะไรอ่ะ ทำไมเราจะซื้อ e-tron ตุ้ยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราคอย test ดูนะ อีก 2-3 วันเนี่ยตอนเราจะ test 1,000 กิโลเมตรกับทุกอย่างว่ามันดีไหม มันเทียบกับถ้าเทียบกับ รถคันอื่นสมัยนี้มันดีไหม หรือว่าคันอื่นดีกว่า โอเค 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 296 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอเค ตอนนี้ขับ 90 หรือว่า 94 นะครับ 90 GPS แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราเช็คน้ำหนัก Oh, there's a slight offset. Okay, 40 kilos offset. <laughs> 1,380, all right. And the whole car. Oop. Holy macaroni, 2,740 kilograms. Wow. Well, actually, hasn't gained that much in weight. All right, alles gut. โอเค ตอนนี้เราจะ test สเตอริโอนะครับ โอ้เสียงชัดดีนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมี surround immersive sound เบสก็แน่น แน่นแล้วก็ deep นะครับ แต่ว่าอันนี้มันแปลกหน่อยเพราะว่าVolkswagen ก็บอกว่าคันนี้มันเป็น top spec นะครับ แต่ว่าตอนผมดู ลำโพงมันไม่เขียนว่าเป็น Bang Olufsen ผมก็งงเลยว่าอันนี้มันเป็น Bang Olufsen หรือว่าไม่ใช่ Bang Olufsen แต่ว่ามันก็เสียงมันดีมากแล้วนะครับ ชัดดี ไม่ over crisp แล้วก็มันมีผมได้ยินแล้วว่ามันเป็น immersive sound มันมี sound processing DSP อะไรก็ไม่รู้surround sound มันได้ยินเสียงจากข้างหลังด้วยอ่ะ ปกติถ้าผมปิดทุกอย่าง ผมจะปิดปิดปิด flat flat EQ อะไรทุกอย่าง flat แต่ว่านี่มันยังมันไม่มี setting แล้วนะ แต่ก็ เสียงสบายมากเลยนะครับ คันนี้อ่ะแล้วอย่างนี้อ่ะเพลงนี้เป็นยังไง เดี๋ยว skip หน่อย จะฟังเบส linearity ที่เบส ดีมาก โทนทุกอัน มันเสียงเท่ากันได้มันดังเท่ากัน
That you're mine again.
อันนี้ก็ดี
For just one
โอเค เพลงอันนี้เสียงคนนี้มันจะแหลมนิดหน่อย แล้ว สเตอริโอบางอันนี่มันจะรู้สึก แบบยังไงดีอะน่ารำคาญหน่อย มันจะเสียง over crisp นิดหน่อย แต่ว่า กับสเตอริโอนี้ เสียงคนนี้นี่ สบายดี ฟังสบายดี แล้วก็เบสกับ high tone มัน balance กันพอดีเลยเบสมันไม่แรงไปมันพอดีแล้วมันก็ไม่เบาไปมันแบบ balance ดีมากเลยครับ โอเค อันสุดท้ายนี่เราจะฟังเบสอีกทีหนึ่ง ว่าบางคันนี่นะ มันจะสั่นประตูนะ มันมี mid bass ที่มันทำให้มันสั่นประตู อันนี้ไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่าเป็นรถเยอรมันนะครับ รถเยอรมันนี่มันสุดยอดแล้วนะ เดี๋ยวลองฟังดูนะ อย่าไม่เป็นไรเลย เปิดดัง ก็ไม่ได้ยินเสียงประตูสั่นแล้วนะครับ เพราะว่ารถเยอรมันเขาดีไซน์ดีนะครับถ้าจะให้คะแนนเหรอผมว่า ก็ผมไม่แน่ใจว่านี่มันเป็น Bang Olufsen ไหมอะแต่ผมว่า น่าจะได้ 9 คะแนนนะ ดีมาก อาจจะขาดนิดหน่อย ผมไม่รู้ว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ดีมากเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงดอยนะครับ แล้วก็เราจะเช็คดูนะ ถ้าเราลองใส่เกียร์ว่าง โอเคนี่เราจะ coast <laughs> รถคันนี้มันหนักนะ แล้วก็ drag coefficient ก็ดี มันก็น่าจะไหลลงดอยได้ดีใช่ไหม โอเค ลองเช็คดูนะ ผมจำไม่ได้คันไหนที่มันดีสุดนะ คิดว่ามันอาจจะเป็น Skoda Enyaq Coupe หรือว่า ไม่รู้ว่า Tesla Tesla ก็น่าจะโคตรดีแล้วนะ แต่ว่าคันนี้นะลองดูนะ ตอนนี้เนี่ยความเร็วอยู่นี่นะครับ หรือว่าเดี๋ยวมันอาจจะนับน้อยลงนิดหน่อย มันอาจจะเป็น106เนี่ยนะมันอาจจะต้องเราต้องบวกหนึ่งแต่ว่าก็ มันก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะอ่ะใช่แล้วก็แปลว่า potential energy มันมีเยอะนะครับ ตอนเราลงดอยอ่ะ <laughs> มันหนักมันตุ้ยอ่ะครับคันนี้มันตุ้ยอ่ะ แต่ว่าอ๋อโอเคโอเคเร็วอู้ เอ้ยแต่ว่าผมเคยได้ตั้ง120คิดว่าเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะกับคันอื่นนะ คันนี้ไม่ถึงแล้วนะ ก็ทำไมอ่ะ drag coefficient ก็ดี แล้วก็น้ำหนักก็เยอะ แล้วก็ลมก็น้อยที่นี่อ่ะ แต่ผมสงสัยว่ามันอาจจะเป็น drive train efficiency มันอาจจะเป็น friction ใน motor friction ใน gearbox กับ wheel bearing ทุกอย่างนะ กับคันนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าคันอื่นนะครับนั่นแหละผมสงสัยว่าเป็นอย่างนี้อ่ะที่e-tron ตุ้ยมันใช้ไฟฟ้าเยอะ สาเหตุนั่นแหละมันอาจจะมาจาก drive train เพราะว่า drag coefficient ก็น่าจะดีตรงนี้นะ นั่นแหละ เดี๋ยวลองดูนะ ปกตินี่ผมจะไหลไปถึงไหนเนี่ยกว่ามันจะเป็น 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะขึ้นดอย อ๋อ โอเค แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็น permanent all wheel drive หรือว่ามันตัดหนึ่งมอเตอร์ได้นะครับ เพราะมันจะเป็นinduction motor มันไม่เป็น PM motor นะ อันนี้โอเค โอเค ตอนนี้เริ่มขึ้น โอเค ตอนนี้ช้าแล้ว เดี๋ยวต้องใส่เกียร์แล้ว อ๋อ ก็เกือบจะขึ้นดอยได้เลยนะโอเค โอเค โอเค ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็ โอเคนะครับ เนี่ยผมลองเอาvariable อันอื่นมาดูนี่นะครับ อันนี้เป็น torque ของ front motor แล้วก็ torque ของ rear motor นะครับ แล้วถ้าเรา cruise อย่างนี้นะ มันจะใช้แต่ เครื่องข้างหลังนะครับ ข้างหน้านี่มันจะแบบพักผ่อนนะครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าเราเร่งนิดหน่อยนะ torque มันก็จะเป็นข้างหน้าด้วยนะเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเราลอง regen นะ เดี๋ยวเราเช็คดูนะ regen นี่เป็นยังไง อ๋ออ๋อ ข้างหน้ามากสุด ใช่ ข้างหน้ามากสุด ข้างหลัง ก็มีบ้าง อันนี้ก็ดีนะ เพราะว่าใช่ e-tron ตุ้ยอ่ะ มันจะเป็น induction motor ทั้งข้างหน้ากับข้างหลังนะครับ มันไม่เป็น permanent magnet motor แล้วมันก็ไม่ต้องการ clutch หรือว่าอะไร มันไม่ต้องการอะไรที่มัน disengage ได้มันก็ inverter เอ้ย induction motor มันก็แค่ตัดไฟแล้วมันก็จะไหลไปอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเป็น PM motor นี่ถ้าเราตัดไฟไปมันจะไหลหมุน มันจะมี resistance นิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเช่นเป็นI-Pace หรือว่าVolvo ก็เหมือนกัน Volvo XC40 มันก็เป็นpermanent magnet motors เพราะฉะนั้น Volvo มันจะต้องเป็น all wheel drive ตลอด แต่ว่าคันนี้นะครับ มันเลือกได้ว่าจะเป็น all wheel drive หรือว่า rear wheel drive นะแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเลือก rear wheel drive มอเตอร์อันข้างหลังมันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าอันข้างหน้า อันนั้นไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องเร่งเล่นหน่อยนะ ต้องแซงคันนี้นะครับ แล้วก็มีรถมาข้างหลัง แล้วก็ไม่อยากจะแช่เลนนานไป ก็ แล้วเราเดี๋ยวเรากลับไป ที่นี่แล้วก็ต้องเบานิดหน่อย เช็คดู torque อ๋อโอเค ถ้าเราเบาอย่างนี้มันก็จะ torque พอๆกันเบาๆหน่อยอ๋อตอนนี้เราใช้ regen แล้วเราปิด regen หรือว่ามันไม่ได้ปิดสนิทนะครับ เนี่ย ฮะเหมือนตอนเมื่อกี้นี่ใช่ เราน่าจะดูอย่างนี้ตอนเราลอง สไลด์ลงไป แต่ว่าถ้าเราใส่อย่าดูนี่มันเป็นลบ6นิวตันเมตรแต่ถ้าเราอันนี้เป็น neutral ฮะอ๋อ neutral มันจะเป็นอย่างนี้เลย แม่นะ <laughs> เอ้ยเฮ้ยแต่ว่า0นิวตันเมตรหรือว่า ลบ 0.5 อันนั้นมันอาจจะเป็นแค่ display error นิดหน่อยนั่นแหละที่มันโชว์0ใช่ครึ่งนิวตันเมตร เดี๋ยวต้องรออันนี้เราก็เรา coast นิดหน่อยใช่ micro coast แล้วก็เดี๋ยวจะใส่เกียร์ ประมาณ นี่ โอเค ก็กลับไปหาประมาณ 30เท่าไหร่เนี่ย20 20 30นิวตันเมตร มอเตอร์ข้างหลัง เรามาถึง Ionity นะ โอ้อันนี้มีรถหลายคันชาร์จนะ แต่ว่าโอเค test นี้นะครับ เป็น 229 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่ารถคันนี้มัน under report distance นะ มันจะต้องเป็น 182 นะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คดูว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะต้องต่ำกว่านี้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราจะต้องขับอีก จนถึงแบตเตอรี่เกือบหมดนะ แต่ว่าเรามีแบตเตอรี่มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่รู้นะครับ ไม่รู้เป๊ะหรอก เราดูในจอนี้ได้ว่ามันเป็น 20.5%นะครับ แล้วก็ใช่ถ้ามันเป็น Q4 e-tron มันจะโชว์ในจอนะ <laughs> แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งเราเข้าไปในนี้ใน charging screen ของรถ มันก็จะ report ว่า 20%แต่ว่าผมรู้สึกว่ารถคันนี้มันโบราณนะมันที่มันเป็นยังไงตั้งแต่ 2019 เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไร เขาไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นนะครับ music player เนี่ย มันก็ยังไม่มี Spotify support นะ ไม่ใช่เหมือน Tesla ไม่ใช่เหมือนPolestar หรือว่า รถคันไหนนะที่มี Spotify อ่ะ BM ก็มี Spotify แต่ว่า Audi นี่มันเป็นสำหรับคนเฒ่าเนี่ยนะยังไงก็ได้ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละเนี่ยพูดถึง Polestar ก็มี Polestar ผ่านมานั่นนะ ฮะงามก่อนงามก่อน โอเคแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะขับไปนิดหน่อยนะครับจนถึงแบตเกือบหมด โอเคนี่เรากำลังจะ ถึง 0%แล้วนะครับเนี่ยเรามี 7.5%นะครับ แล้วก็ผมก็เจออันนี้แล้วนะ เจออุณหภูมิของแบตเตอรี่นะครับ 12-16 องศา แล้วก็อันนี้นะครับเป็น power limit discharge limit มันเริ่มตกก็ใช่แต่ว่ามันเป็น amp นะมันไม่ใช่เป็นกิโลวัตต์แต่เราก็ต้องคูณโวลต์อันนี้อ่ะมันก็จะเป็นสักเท่าไหร่เนี่ย100วัน100ไม่ใช่หรอก120กิโลวัตต์ประมาณนั้นนะโอเค แต่ว่า เดี๋ยวมันจะไปถึงได้ไหมเนี่ย <laughs> เราจะกลับไปที่ดอนแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเราจะขับไปต่ำแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราเหลือ 7%นะ เพราะว่าตอนผม test e-tron ตุ้ยรุ่นเก่านะ รถมันดับตอนเราเหลือ 2 กิโลเมตร <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นเราก็คงไม่อยากจะขับ ต่ำไปนะ แต่โอเคคันนี้มันอาจจะเหมือนอันเก่าไม่รู้อะแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะเสี่ยงวันนี้อากาศก็ไม่ดีนะ ก็ต้องเผื่อไว้นิดหน่อยนั่นนะประมาณนั้นนะ โอเคเรากลับมาถึง Ionity นะครับ ตอนนี้ ถ้าเราเช็คทริปนะ อันนี้มันจะเป็นทริปจากออสโลนะครับ เราก็จะคำนวณได้ว่าแบตเตอรี่มันมีเยอะแค่ไหน เราก็เอา กิโลวัตต์ hour ว่าเนี่ยนะแล้วก็หารอันนี้นะระยะทางไม่ใช่คูณอันนี้คูณอันนี้ใช่ แล้วก็เราต้องดูด้วยว่าเราเหลือเท่าไหร่ 2.5%หรือว่า 2.6 กิโลวัตต์ hour เราก็จะคำนวณได้ว่ามันมีกี่กิโลวัตต์ hour รวมแล้วนะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเรา test ชาร์จได้ไหมหรือว่าแบตเตอรี่มันเย็นไป ลองดูก็ได้นะ โอเคอู้100กิโลวัตต์เดี๋ยวนะสตาร์ทรถก่อน 100กิโลวัตต์ แต่ว่า โอเคแต่ว่าคันนี้เอ้ยมันเตือนเราว่าเราต้องชาร์จแบตเตอรี่ แต่ว่าเราอยู่ที่ไฮแฮนี่แบบเฮ้ยรถนี่มันรู้อ่ะรถเยอรมันมันรู้ โอเค แต่ว่ามันจะเตือนเราทำไมว่าเราต้องชาร์จแบตเตอรี่ เราอยู่ที่ High Power Charger <laughs> แต่ว่า101กิโลวัตต์คันนี้มันจะรับได้ 170 กิโลวัตต์ แต่ว่าแบตเตอรี่มันคงจะเย็นไปนะครับ เนี่ย ตอนนี้มันเป็น 13ถึง18 องศา เราคงต้องโยโย่นิดหน่อยนะ แล้วก็กลับมานี่ผมกะว่าเราคงต้องให้อันนี้มันเป็น 25 มั้ง มันจะได้ชาร์จเร็วได้อะโอเคตอนนี้เราได้ test ชาร์จเสร็จแล้วครับ แล้วก็คันนี้นะ มันไม่ได้ 170 กิโลวัตต์นะมันเกือบจะเป็น 170 นะ แล้วก็ charging curve มันไม่ได้ flat เหมือน e-tron ตุ้ยอันเก่านะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้อีกก็ต้องดู charging video อาจจะไม่มีในช่อง Thai อาจจะต้องดูในช่องหลักนะครับ แต่ว่าโอเควันนี้อ่ะผมก็ได้คำนวณแล้วว่าคันนี้มัน under report 1%แปลว่าที่เราเห็นนั่นนะ consumption นั้นมันจะต้องเป็น 1%ต่ำกว่านั้นนะก็ดีนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้ 99 กิโลวัตต์ hour จากแบตเตอรี่นะครับผมไม่รู้ว่าตอน Audi เอ้ยไม่รู้ผมพูด Volkswagen นะ Audi ที่ผ่านมา แต่ว่า Audi เขาบอกว่าถ้าเรา DC fast charge นะ มันจะได้แบบกิโลวัตต์ hour น้อยกว่า ถ้าจะให้ดีเราต้อง AC charge ฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ทุกคันอื่น ถ้าเรา DC กับ AC มันก็เหมือนกัน เราก็จะได้กิโลวัตต์ hour เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองชาร์จที่บ้านแล้วก็ลองดูนะว่ามันจะได้กิโลวัตต์ hour มากกว่าไหมนะเราดูใน Cars กันนะครับ แต่ว่าโอเค แล้วก็อันนี้อ่ะโอเค e-tron ตุ้ยอันใหม่เนี่ย มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าเก่าไหมไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้ test e-tron 55 Sportback อันเก่ากับอันใหม่เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็ดูท่าทางเหมือนก็มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าเดิมมั้งนิดหน่อยนั่นนะนิดหน่อยนะครับ ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่า aerodynamics ของนี้แล้วก็ที่อันนี้มันไม่มีกระจก อาจจะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจนะ ผมไม่รู้นะว่าเขาได้ทำอะไรบ้างที่มันทำให้มันใช้ไฟฟ้าดีขึ้นเออน้อยน้อยลงนะครับ มันดีขึ้นยังไง ก็อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะแต่ว่าผมรู้สึกว่า Audi มันยังตามแบรนด์อื่นไม่ได้นะครับ BMIX นี่ชาร์จตั้ง 195 กิโลวัตต์ อันนี้ 170 นะ แล้วก็ Tesla Model X ก็ 250 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็มี NIO ES8 อันนั้นไม่ใช่ชาร์จไม่เร็ว แต่ว่า NIO มันก็แบตเตอรี่ swap อะฮะแล้วก็ไม่ค่อยแพงเท่าคันนี้เลยอ่ะนั่นน่ะผมก็รู้สึกว่า Audi นี่ Vorsprung ของ Audi มันไม่มีแล้วมั้ง มันก็ใช่มันที่จริง e-tron ตุ้ยเมื่อก่อนมันน้อยกว่าเล็กกว่าแบตเตอรี่เล็กกว่า แล้วก็วิ่งได้น้อยกว่า แต่ว่าตอนนี้มันก็พอๆกันนั่นน่ะประมาณนั้นน่ะ แต่ว่ามันไม่ได้แซงคันอื่นนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมานี่ 4 ปีนี่ Audi เขาไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นเลยนะ มันก็เหมือนเดิมนะประมาณนั้นนะเหมือนเดิมนะครับ ก็ดีถ้าคุณไม่ชอบอะไรเปลี่ยนแปลงคุณอยากจะ ใช้เหมือนเดิมเนี่ยนะก็น่าจะซื้อ Audi นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ เทคโนโลยีที่มันดีกว่านี้ คุณก็น่าจะดูBM iX หรือว่า Tesla นะครับ หรือว่าไม่รู้ว่าแบรนด์อื่น NIO หรือว่าอะไรนะ แต่ว่า Audi นี่ก็ดีสำหรับ คนที่ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงบ้าง <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนดูวิดีโอนะ แล้วก็เอาก็ไปกันไป สวัสดีครับ